สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับครูแบงค์นะครับกับรายวิชา ดนตรีนาฏศิลป์นะครับกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การวิเคราะห์เพลงและหลักการฟังเพลงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา เรียนรู้ เกี่ยวกับ การวิเคราะห์เพลงก่อนนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับประกอบไปด้วย เนื้อหาในบทเพลง คุณภาพในเสียงเพลง องค์ประกอบในเพลง ข้อหนึ่งนะครับ การวิเคราะห์บทเพลงหมายถึงสำเนียงขับร้องทำนองดนตรีที่สร้างขึ้น โดยมีเนื้อเพลงจังหวะทำนองการสัมผัสคำการใช้ถ้อยคำตามหลักดนตรี ทำให้บทเพลงมีความไพเราะ การวิเคราะห์เพลงแต่ละเพลงนั้นนะครับผู้ฟัง หรือผู้ที่จะวิเคราะห์เพลงจะต้องมีความเข้าใจในองค์ประกอบของดนตรี เพื่อที่จะทำให้เข้าใจและวิเคราะห์เพลงนั้นได้ถูกต้องนะครับ องค์ประกอบของดนตรีมีดังนี้นะครับหนึ่งก็คือเนื้อหาในบทเพลง เพลงแต่ละเพลงจะมีเนื้อหาและความหมายที่แตกต่างกันซึ่ง สามารถแบ่งอารมณ์และความรู้สึกของบทเพลงนั้น ให้ผู้ฟังได้เข้าใจและซาบซึ้งไปกับเพลง ในเนื้อหา ในเพลงแต่ละเพลงจะมีลักษณะอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของ ผู้ประพันธ์ นี่ก็คือตัวอย่างเนื้อหาในบทเพลงนะครับเนื้อหาในเพลงนะครับ ที่ยกตัวอย่างมาก็คือเพลง ใกล้รุ่งนะครับ เป็น บทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทย ฟังไกลประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภา แสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดช้อน ลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขาน สอดคล้องกลางวานสับสานจับใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทย ฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลิวันอวนกลิ่นและคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภา แสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสับสานจับใจ
ต่อไป2นะครับองค์ประกอบในเพลงนะครับ องค์ประกอบในเพลงก็มีดังนี้นะครับก็คือ1จังหวะ จังหวะคือสิ่งที่ใช้กำหนดควบคุมความช้าเร็วของบทเพลง ครับ แต่ละเพลงก็จะมีความเร็วความช้า ขึ้นอยู่กับ ผู้ประพันธ์นอกจากจังหวะจะควบคุมความช้าความเร็วของบทเพลงแล้ว ยังเป็นสิ่งที่ทำให้บทเพลงนั้น มีความไพเราะช่วยให้ผู้ฟังได้เข้าใจ ว่าบทเพลง มีจังหวะเป็นอย่างไรเช่น เพลงที่มี อารมณ์เศร้า โหยหวน จะมีจังหวะช้า เพลงที่มีจังหวะ ที่สนุกสนาน อาจจะมีจังหวะที่เร็วนะครับ ต่อไปทำนองนะครับทำนองก็คือ เสียงสูงต่ำดังเบา สั้นยาวนะครับ องค์ประกอบนี้ สูงต่ำสั้นยาวเบาดังเนี่ยเอามารวมเรียบเรียงให้มีความต่อเนื่องสัมพันธ์กันและเป็นองค์ประกอบที่ง่ายต่อการจดจำ ซึ่งทำนองเพลงจะเป็นลักษณะใดนั้นขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์นะครับ 3 ก็คือการประสานเสียง การประสานเสียงนั้นเกิดขึ้นจากผู้ขับร้องร้องไปพร้อมๆกันกับการบรรเลงนะครับ เสียงร้องและเสียงของเครื่องดนตรีนั้นจะต้องดังไปพร้อมๆกันซึ่งในการประสานเสียงเป็นสิ่งที่บอกถึงความเหมาะสมกลมกลืนของเพลง ต่อไปนะครับ ข้อ3นะครับคุณภาพในเสียงเพลงคุณภาพของเสียงนะครับก็คือลักษณะเสียงที่ดีนะครับ แบ่งออกเป็น2ลักษณะดังนี้นะครับ คุณภาพเสียงร้อง ผู้ขับร้องจะต้องมีลักษณะน้ำเสียงที่ดีเหมาะสมกับเนื้อร้องเนื้อเพลง มีความเหมาะสมกับจังหวะทำนองของเพลงและมีความเหมาะสมกลมกลืนกับการบรรเลงดนตรีนะครับ 2 ก็คือคุณภาพของเสียงดนตรี ดนตรีที่บรรเลงประกอบเพลงจะต้องมีเสียงไพเราะ บรรเลงตามจังหวะทำนองของเพลงได้ถูกต้อง และสอดคล้องกับเสียงของผู้ขับร้อง คุณภาพเสียงมีสองลักษณะ ทั้งสองลักษณะนี้นะครับ จะส่งผลให้เพลงมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับกิจกรรมท้ายคลิปนะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับได้ตอบคำถามในเรื่องขององค์ประกอบในบทเพลงว่ามีอะไรบ้างนะครับมีอยู่3องค์ประกอบนะครับ จังหวะคืออะไรทำนองคืออะไรแล้วก็การประสานเสียงคืออะไรนะครับให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ